ารขึ้นนั่งรถไฟ อี เอ็ม ยู ของบริษัททางรถไฟลาวจีนจำกัด กรุณากวดกาบ่อนนั่งที่ได้ระบุในปี้ของท่าน กรุณาเก็บรักษาเครื่องติดตัวของท่านไว้ให้ดี สำหรับกระเป๋าเดินทางที่มีขนาดใหญ่
ห้องน้ำมันก็อันนั้นอยู่ป้าห้องน้ำมันสะอาดอยู่
โดย
บรรดาท่านหญิงและท่านชาย ยินดีต้อนรับ บรรดาท่านผู้โดยสารขึ้นนั่งขบวนรถไฟ อี เอ็ม ยู ของบริษัททางรถไฟลาวจีนจำกัด ภายหลังที่ท่านได้ขึ้นรถไฟแล้ว กรุณานั่งอยู่บ่อนนั่งที่ระบุอยู่ปี้รถไฟของท่าน กรุณาเก็บรักษาเครื่องติดตัวของท่านไว้ให้